เป็นหนี้ 1,000 ค่าแรงเอาจักบาท มันเอาค่าแรงจักบาท มันเอาค่าแรงจักบาท อ้าว สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งครับ วันนี้วันที่ 12 ครับ พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับ อยู่กับ L4508 ในตำนานครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่ามาเว้าสู่ฟังครับผม เป็นเรื่องความร้อนนะครับ ความร้อนของ L45 นะครับ ที่คลิปปีที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำ ก็วันนี้ก็มีเคสเดิมนะครับ เคสเดิมก็คือมันไม่หายนะครับ มันก็เปลี่ยนหม้อน้ำครับ รอบที่แล้วก็คือเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ทำงานนี่ เวลาทำงานเกียร์ 4 แบบเนี้ย ก็จะได้นะครับ แต่ว่าปั่นเกียร์ 2 นี่คือจบเกมนะครับ คือจบเกม แล้วทีนี้นะครับ ทีนี้ก็เมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่เข็มความร้อนขึ้นไปอยู่ที่ตัว H นะครับ สีแดงนะครับ ขึ้น ความร้อนขึ้นสีแดงครับ แล้วคือประเด็นคือเข็มค้างแล้วมันไม่ลงนะครับ เข็มค้างแล้วบ่ลงครับพี่น้องครับ อันรายนี้นะครับ หัวหน้าเนี่ย พ่อผมเนี่ยก็เอารถไปซ่อมนะครับ ก็วิเคราะห์กันออกมาว่าน่าจะเข็มตายนะครับ เข็มตาย ก็ไปซื้อเข็มมาใส่ครับ พอในขณะที่ไปซื้อเข็มนะครับ ช่างก็บอกว่าหม้อน้ำตันนะครับ ช่างโทรมาบอกว่าหม้อน้ำตันนะครับ ก็เลยเอาหม้อน้ำนะครับ ซื้อหม้อน้ำใหม่มาใส่นะครับ และคลิปนี้นะครับ ถือโอกาสนะครับ สำหรับท่านที่มี L4508 นะครับ ถ้าท่านอยากได้หม้อน้ำใหม่นะครับ ผมจะบอกนะครับ ก็คือหม้อน้ำใหม่นะครับ ซื้อที่ฟาร์มเทคนะครับ ก็คืออะไรนะที่อยู่อุทุมพรพิสัยอ่ะ ฟาร์มเทค ฟาร์มเทค เอาเป็นว่าหม้อน้ำฟาร์มเทคแล้วกันนะครับ สิงห์สมุทรกลการนะครับ ราคา 3,600 บาทนะครับ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับนะ ก็สามารถไปซื้อหามาใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่หม้อน้ำอลูมิเนียมไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าทำงานได้ดีนะครับ แต่มันไม่จบเท่านั้นครับทุกคน ความร้อนยังขึ้นครับ ความร้อนยังคงขึ้นครับ ความร้อนยังขึ้นนะครับ วันนี้ไปปั่นนี่ความร้อนขึ้นนะครับ น้ำเดือดจากหม้อน้ำใหม่ออกมานะครับ ล้นออกมาทางหม้อพัก แล้วก็หยดนะครับ หยดตบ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 นะครับ ทีนี้ก็เลยมาวิเคราะห์กันใหม่นะครับ เอากลับไปที่อู่นะครับ เอากลับไปที่อู่ใหม่ ช่างวิเคราะห์ผลออกมานะครับ ปรากฏว่า มันจะมีใบพัดครับ ใบพัดตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตาน้ำนะครับ เอาเป็นว่าใบพัดที่อยู่ในตาน้ำแล้วกันนะครับ ใบพัดที่อยู่ในตาน้ำครับพี่น้อง มันเป็นใบพัดที่ทำจากโลหะนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างสแตนเลสผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับ อันนั้นมันโดนน้ำนะครับ น้ำที่มีสนิมนะครับ ก็คือรถคันนี้เคยเอาน้ำเปล่านะครับ ที่มีสนิมน้ำเปล่าเติมเข้าไปมันเลยเกิดการกัดกร่อนนะครับ เป็นสนิมนะครับ เติมเข้าไปนะครับ พี่น้อง ใบพัดโดนกินครับ ใบพัดโดนกัดนะครับ แล้วก็ใบพัดปรากฏว่าใบพัดหมดนะครับ มันเบิดครับ มันถืกกัดกินเบิดนะครับ ก็เลยทำให้ปั๊มน้ำนะครับไอตัวตาน้ำนั่นแหละนะครับ ใบพัดที่อยู่ตรงตาน้ำนะครับ มันจะมีอยู่ใบพัดอันนึงผมเคยเห็นอยู่นะครับ เล็กๆนะครับ ใบพัดที่อยู่ตรงตาน้ำไม่สามารถทำงานเต็มประสิทธิภาพได้นะครับ คือว่ามันดันน้ำไม่ได้ครับ มันพัดน้ำไม่ขึ้นนะครับ สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ ระบบการไหลเวียนของน้ำเนี่ย ระบบการไหลเวียนของน้ำเนี่ยจากหม้อน้ำก็คือส่วนที่ผ่านการระบายความร้อนมาแล้วที่เป็นน้ำเย็นเนี่ย มันไม่กลับมาสู่เครื่องนะครับ มันกลับมาสู่เครื่องน้อยนะครับทำให้น้ำที่อยู่ฝั่งเครื่องเนี่ย มันเดือดแล้วก็มันจะตีกลับไปที่หม้อน้ำนะครับพอตีกลับไปที่หม้อน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำที่เย็นแล้วไม่ถูกดูดกลับมาที่เครื่องนะครับทำให้น้ำที่หม้อน้ำล้นนะครับ ล้นแล้วก็พ่นออกไปทางหม้อพักนะครับ อันนั้นคือสาเหตุที่ความร้อนไม่หายนะครับ ตอนนี้วันนี้นะครับ วันนี้นี่มาปั่นได้ 2-3 ไร่แล้วนะครับนี่กลับมาจากศูนย์กลับมาจากอู่นะครับ ปั่นได้ 2-3 ไร่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับ วิ่งเกียร์2ไฮนะครับ วิ่งฉิวเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ บอกว่าเป็นที่น่าพอใจกว่าตอนเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เพราะว่าใบพัดน้ำนะครับ แกเองแกก็บอกว่ามันแก้ผิดจุดอยู่นะครับ แก้ผิดจุดนะครับ ก็เลยเอาประสบการณ์มาแชร์นะครับ ว่าเราก็จริงๆมันไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราแก้ผิดจุด เราก็ทำหาเหมือนกันนะครับ เราก็คิดว่าหม้อน้ำตันเข็มตายอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ไม่ใช่ มันโบแมนนะครับ สุดท้ายแล้วก็แก้ที่ใบพัดของตาน้ำนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้เป็นวิทยาทานแก่ทุกท่านนะครับ ไม่อยากให้ไปลองผิดลองถูกนะครับ เพราะว่าการลองผิดลองถูกทุกครั้งนะครับ การลองผิดลองถูกแต่ละครั้งก็คือ การที่เราไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ ให้ผมเป็นวิทยาทานนะครับ ประเด็นคือถ้าหม้อน้ำไม่รั่วนะครับ ก็ให้เปิดดูตาน้ำนะครับ ว่าใบพัดน้ำมันยังอยู่ดีไหมนะครับ สายพานพัดลมตึงไหมน้ำมีไหมนะครับ ประมาณนี้ครับมีอะไรไปตันหน้าหม้อน้ำไหมแค่นั้นเลยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับอ่ะก็สาเหตุก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้แก้หายแล้วนะครับ แก้หายแล้วนะครับ แก้หน้าหม้อน้ำ ไม่ใช่แก้ระบบความร้อนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้อยู่กับ L4508 ครับ กับ RX 180F นะครับ ก็ใหญ่เท่าๆกันกับ 50 นั่นแหละนะครับ มีอยู่ 9 ร่องฟันเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้จะน้อยเล็กกว่าตัวนั้นประมาณ 3 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้เป็นวิทยาทานนะครับ แก่ท่านที่กำลังแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของรถนะครับ ว่าบางทีเราก็แก้ไม่ถูกจุดนะครับ แก้ไม่ถูกจุด ถ้ามันมีความร้อนขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยก็คือน้ำระดับน้ำมีหรือเปล่านะครับ อันดับ 2 ก็คือหม้อน้ำรั่วหรือเปล่า อันดับ 3 ก็คือ อันดับแรกจริงๆ คือเช็คว่าหน้าหม้อน้ำมีอะไรมาปิดมาบังไหมนะครับ นะครับ แล้วก็เช็คว่าน้ำมีหรือเปล่าตามลำดับนะครับ ท่อบวมมีอะไรซึมหม้อน้ำรั่วหรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้ว ลายนี้ครับ จบที่ใบพัดหม้อน้ำนะครับ มันหาย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ ปกตินี่ อันนี้คือเกียร์ 2 ไฮนะครับ เกียร์ 2 ไฮนี่ จะลากยาวแบบนี้ไม่ได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้คือเดินด้วยเกียร์ 2 ไฮได้แล้วนะครับ ก็คือชิวๆนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนรถนะครับ ว่ามันหายไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนรถนะครับ
เป็นพวกน้ำกินลูกเลย
ออกไป
ดิ้นมันนี่โหไว้เลย ดิ้นมันนี่เป็นไปจ้ะ
อันนี้ก็คือแก้หลายอย่างมากนะครับ ก็คือสงสัยว่าเกจมันตายก็ไปซื้อเกจหม้อน้ำนี่มาใส่ใหม่นะครับ อันนี้ก็ทำงานนะครับ สุดท้ายอันนี้ก็ไม่ได้พังนะครับนี่ เห็นไหมครับว่ามันทำงานอยู่ที่ตัว C นะครับ นี่คือทำงานปกตินะครับ ปกตินี่ปั่นเราจะปั่น 2 ไฮแบบนี้ไม่ได้นะครับ รถคันนี้นี่ มันจะความร้อนขึ้นเร็วนะครับ จะปั่นรอบช้ารอบเร็วก็เหมือนเดิมนะครับ นี่อันนี้คือเกียร์ 2 ไฮนะครับ ความร้อนก็อยู่ที่ประมาณสักถ้าเป็นหน่วยองศานะครับ ก็ประมาณ 100 องศาครับ โอ้เดี๋ยวถ้าองศายังไม่ถึง 100นะครับ ถ้าเป็นฝั่งฟาเรนไฮต์ประมาณสักเยอะอยู่นะครับ แต่หม้อน้ำเดิมมันเนี่ยก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เบิ้งตาน้ำครับพี่น้อง เบิ้งใบพัดน้ำนะครับ เบิ้งหม้อน้ำมันตันบ่นะครับ อันนี้หม้อน้ำใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่ใบพัดใหม่นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู สั่นแน่เด้อครับ บ่มีไม้กันสั่นบ่ได้เอามา นี่คือระดับรอบที่เขาทำงานนะครับ ก็คือประมาณ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ เนี่ย รถญี่ปุ่นนะครับ เราจะทำแรงกับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเมืองหนาว เราเมืองร้อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเดิน นู่นรถผมอยู่ไกลๆ มันเกียร์ไหนล่ะหัวหน้า มันเกียร์ 4 บ่นั่น โอ้ย <laughs> สับเกียร์ผิดนะครับ เข้าเกียร์ 8 เสย ก็โมดิฟายครับ โมดิฟายใส่เกจวัดความร้อนนะครับ แต่ว่าเกจความร้อนเดิมก็ไม่ได้พังนะครับ ก็ตามอายุอานามเขาแหละนะครับ ตามอายุอานามนะครับ นี่ ซีลเพลาตั้งก็รั่วอีกแล้วนะครับ
เป็นที่งานวิ่งแบบวิ่งทางนั้น แต่ที่พอแบบคือ
เขาเจอแต่แบบนี้ทุกงาน หลุดไปเลย รถสตาร์ทบ่ติด ได้เอาแบตมาเปลี่ยน นี่ดิ
ไปพุ่น แล้วไปเมื่อยัง
แล้ว แล้วครับ แล้ว
เมื่อแล้ว
มาตั้งเอารถแมคโครมาขุดโพนขึ้นให้ ก็เลยเพิ่นไปหว่านใส่หม่องโพน ก็เลยเอารถลงไปปั่นให้เพิ่น
มาจริงบ่วะ
โอ้ 3,000 เนาะ
3,000 ก็กินอยู่
เออ เคลียร์ฝั่งคลอง แต่ว่าเราได้เอาต่อขึ้นแล้วเขาแถม อ่ะ นี่คือผลงานของ L45 นะครับ สำหรับท่านที่อยากถามว่าถอดสกีได้ไหมนะครับ ถอดได้นะครับ ถอดได้ ถอดได้ข้างขวานู่นนะครับ ก็ข้างซ้ายก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ถอด ถ้ามันไม่ขาดออกนะครับ เดี๋ยวห้องโซ่ทะลุนะครับ มื้อไหนไปซอยอยู่บ่
โอ้โห ว่า
บ่ยากหรอก คันไหนไปซอยกะลงพลนาไปเลย โทรมา เดี๋ยวไปยับกันแท้ก่อน
เข้าใจครับ เอาต้องบอกแม่เองเลย
บอกเราแล้ว เราบ่ได้ว่าจังได เราว่า
เราว่า
บ่ เดี๋ยวกูเอง เราว่าพอสุวรรณเขาหนาเราว่า มันที นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แก้หายแล้วนะครับ แก้หายแล้ว แต่ต้องหยุดดูระยะยาวอีกทีนะครับ ว่ามันสิรอดพ้นบ่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เบิ่งนะครับ ก็คือประสบการณ์นี่คือ ถ้าได้ลากไกลขนาดนี้แล้วมันไม่ขึ้นนี่ก็คือมันผ่านนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์ถามได้ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ ยินดีตอบทุกท่านนะครับ ยินดีรับฟังทุกคำแนะนำนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ อั๋นรถไถซิ่ง สวัสดีครับ